แดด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 แล้ววันที่เสาหามาอีกบ่ สุขสวัสดีพี่น้องสวัสดีวัดสุขุสุขคนพี่น้อง คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมแค่ว่าเมนูเราเปลี่ยนใหม่ ปลาปลา ปลานิลปลากระซังเอิ้นได้หลายแบบ สีต้ม ตัวซอยแล้วอีพอเอาไปคั้นสมละ เฮ้ยตัวคือล่าง มันบ่แซ่บเพราะว่าเฮาล่างแล้วแล้วหัวมันนั่น อืม ออกนาง คันล่างแล้วมันบ่แซ่บมันเพราะว่าเฮาล่างหมดแล้ว อือ
มันบ่ใส่น้ำลายได้สิ
บ่ใส่ลายก็อย่าแม่สิต้ม สิต้มน้ำสิย่างน้ำอีนางมันสิมักมันสิมักกันได้นาง มักสูตรมัน ถ้าเบิ่ง คันมันเสียให้เบิ่ง คำบ่หลักเห็ด
มันจะไปละเห็ดอยู่ประเทศใด
พื้นเฮาก็อยากเปื้อนนี่มามาแล้วบ่ได้สิเมียนเก็บอันนี้ มาด้านนี้ก็สิเป็นขี้ขี้ก็คือสิก้อยแจ่วหั่นแหละ เสียบจ้ำ เบิ่งซีมึงขี้มันก็ กาอีแม่ คมบี
โอ้ไปโจทย์
คนคนเป็นกองร้อยพี่น้อง คนเป็นกองร้อยต้องเอาปลาหลายๆยันบ่พอกันกิน ใส่บ่เห็นอีหลี บ่เห็นอีหลีแต่มันมักมันใส่ยังแน่ อืมปิ้ง
มาไปไปมาเอาพวก
แซ่บแน่นอนเอ้า เห็นยังอีกพออีพอสิก้อยแจ่ว
อืมให้สิก้อยแก้วใช้ผักบัวมันเนาะ
เออ เราสิก้อยเองเราสิก้อยเอง
พอไหม
บ่ไปก็เนาะ ขอสิไปเบิ่งก็หมอต้มขอสิเอา
แอแอ
พอมาพอมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แอแอ
หมดพวกหมด เด้อฟุกเกี่ยวไปเนี่ย
แก้วเด้อในถุงยางนั่นเฮ้ยแก้ว
เด้พออยู่ไหนพู
มันลดกระปุกขอเลยใช้ถุงยางแม่นแต่มันก็นั่นเลย
ลูกก็ตื่นพ่อลูกเอ้าหอดยามกินละผัด
เสียงเลย
แม่ต้มนั่นปรุงให้มันแซ่บแล้วก็ปรุง
ต้มแล้วเอาเลยที่ไหนไปปรุงเลย
เอาไปปิ้งนางไปย่าง ก็เจียวฝีมืออีพอเก่าป้าถูกปานั่นบ่เคย
มันหัวเห็ดเพชรใส่อีก
อุ้มเอาอุ้มเอา
โอ้ย เอ๊ะลำโพงมามา
มันมันลาย
เอาเขาในผู้แม่
เธอมาแจวหอมใช่ไหม
มันแซ่บน้ำแจ่วนี่แหละเดี๋ยวอีแม่ซอยให้
นั่งเลยเขาบอกท่านได้ช่วยคอยมาปรุงหมอ
เอามาซะ
จะเปื่อย
เบิ่งอีพออันนี้ก่อน
เวลาหอมในกระปุก
จะใช้นี่อีพอข้าวคั่วนะ
อย่าไปกินมาเลย
อ่ะ
เออ เห่าก็ยังเดี๋ยวลูกนะหันน้ำหัวแตก
ตกจ่อย
มันยังเบี่ยงไปอยู่
หัวแตกแล้วบ่
เหยียบไปใส่
เอามา
ตามเทียงจนหัวแตกพอเอ้ย
เอาซอยซอยซอยให้พ่อนะ
บ่เห็นบ่
ขั้นน่ะบ่เห็นกับบ่แม่นขั้นน่ะบ่เห็นมันก็สิตามถือ <laughs> เบิ่งซอยบักหอมให้ก่อน
ลองเบิ่ง
โอ้โตตรึบ
เพิ่นอุ้มลูกเพิ่นบ่เป็นให้น้องฮือๆอยู่บนเก่า
อุ้มบ่เป็นน่ะ
เอาลงมาต้มละมาปรุงต้มละเป้ามาสิปรุงไง
ปรุงแล้วปรุงแล้วปรุงแล้ว
โอ้ยพอกันตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ อืมเจียวอีพอ อืมแซ่บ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 อีหลีรุ่น
โอ้ยขาดพักนี่แหละ
ผักยังพอผักกับ
พักยังมาพักกะผัดบ่มี
ผักกับบ่หลาย
เขาก็มาก็บ่ได้วนน้ำพักน้ำหญ้าเห็ดกันนั่นนี่
กินข้าวสามัคคีพี่น้องเอ้ย บุกบุกเป็นบุกอยากให้อันเข่าแล้ว
กาพื้
ยันบ่ทันมัน
ยังไปห้างบ้าน
มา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 
ร้านท้ายเนาะดูข่อยบ่ห้องเอา
มาแม่สิไว้
เอาไปเนี่ยบวงบวงบวงคุกแล้วบ่
เออลืมบ่วง
บ่วงแล้วก็เอาจานมาพร้อมเนาะ
เออเออเออ
จานมา
นั่ง
เอาถ้วยมาพร้อมเด้อมาใส่น้ำซุป
เอาลูกอ่ะ
ได้เก็บไปเอานะ
ไฟให้ฉันได้จ้ะไฟฉันใกล้น้อยได้จ้ะ
มาฝัน
เอาจานห้อง
เป็นนะก็ เราเยี่ยมเราลง
เบอร์นี่ลอย
พักแล้วเนาะเสียดาย
ร้อยบ่อ่อน
อีอ้อยอีร้อยอยู่กรุงเทพโห
น้อยบ่ มันที่ฉัน
น้องมานั่นนี่เอื้อยมันอยู่เอื้อยมันอยู่กรุงเทพ
มาใส่ อ้าวนี่นะ
ไปดึงนี่
กินกินกินให้มันอิ่มมันเต็ม
เอออย่าไปบิ๊กไปเอาไม้ไหม
แล้วบ่บวงอ่ะ
มาเด้อมาเด้อลงมือได้ทางนี้
เออบวงเอาไปละครูบ่บวงบ่ย้ายไปเด้อบวงเด้อ
กูอยู่กูอยู่
ตัวขัวตัวขัวก็แบ่งแม่เอามาพี่เนตัวขัวนะลอยกินขัวอยู่บ่อ้อย ลอยลอยหอดอ้อย กินดิบอยู่อ้อย เออแม่เอาขัวมาอีก
อันนี้ลง
เอาทางนี้กัน
เบิ่งเอาจานตักก่อน
เราจะกินยังไงนะ เราจะต้ม
เขาเขาลุงแห้งพี่มาเขา
มาบักสีไว้
มาเด้อเด้อเขาทีเด้อ
เล่นเล่นเรายังอยาก
เดี๋ยวมายัง
สีไว้สิ
แม่ยังอยากอยู่
ไหน
เรากินยัง
ที่ไว้เออ
ยังมายังมา
นี่เอาเด้อ
ไปเขารถลุงแห้งเขารถ
ยังมา
ปล่อยมัน
ไหว
ตาจอยกินตำลัง
ร้อน
มาเอาลูก
ร้อนกูกินมาแล้วแล้วว่ามึงนั่ง
อย่าบอกมาเดียว
โอ้ยกินหยังนี่นี่นะ
เดี๋ยวอย่าบอกมาหา บอกสิไว้เขานี่
กินกินหาฉันเนาะนี่ดิ
อืมกินหลายคนแซ่บแซ่บ
คนเอาเลย
แม่ขั้วกูกินว่าแม่ขั้วนะ
อย่าไปลุงแห้งอย่าไปหาสิไว้เขานี่
เอาแม่ขั้วแม่ขั้วก็คือมันเขา
ไปมาละ
ไปแย่หัวปลามาแต่ผิดกับสิ่งให้
มันกิน
ยังมาให้น้อง
ใช่มาแม่ใช่
หัวก็พังไงแต่ว่าแม่ครัวน่ะกว่า
หำอย่ามาบังกล้อง หำวันนี้มานั่งนี่ลูกมาลูกไว้
อะไร
มานั่งสิมาเร็ว
ใส่ติ๊กใส่ท้ายด้วย
อืมไป
เดี๋ยวนี่เขามา
ท่านละซิกออกกันนี่ซิกออกลูกซิกออกมาหำคนหู
มาพี่มาพี่มาพี่มานั่งพี่
อืมมาหำคนหู
มาตุบนะหิวเลย
อืมมาหำคนหู โอ้ยบักหำมันคนหูคือยังนี่
โอ้ย
บักหำมันคนหูคือยังนี่
จะใช่ได้ค่ะ
ทรายเข้าห้องน้ำทราย
แล้วมันตกหลุมหน้าแล้วบ่
<laughs>
หัวแตกนะหัวตามมาในเลือดออกหัวแตกนะใช่นะ
หัวตำมัน คือ
บ่รถพวกเฮียบ่
ยัง
แซ่บบ่บิ๊ก
ไปเรียกหาคนเหมือนหัวกูลากรถมาขายมา
ที่วันนั้นแล้วหากินย่างด้วยเถอะเด้อ
ถ่ายกินตำหลังดอกพี่น้อง
เรากินมึงหนึ่งหัน
โอ้ยบางคำมาคนหูบางคำให้ป้อนยังลูกบางคำให้ป้อนยัง เออถ่ายกินปิ้งถ่ายกินปิ้ง
แต่กระดูกมาแล้วเนี่ย
อืมไปเอาถ้วย สิไว้กินดิบอยู่บ่
ป้า
ผู้ซุกอยู่ผู้
ตัวผัดชม
ไม่เลยนะปลาเออผิด
ยังอยู่
แบ่งให้นะ
ไม่ตรวจเลยนะ
แบ่ง
แม่ สวยจัง
ไม่กิน
มาเห็ดกินหาย
ให้กินให้
อืมให้นางไปจอยไปค้นเข่าจอยให้เด้อ อย่าฝนตก อ้าวคนมันที่สิบสี่มันสิตกแม่นบ่อยน้ำมาคนเข่าว่ะ
นี่นี่มาจะปิ้ง
คือบ่ครับเลยเนาะ
กินก่อนนี่ขอรถ
มา
ถ่ายกินตำหลัง
ก็เจ็บทั้งหัวเจ็บทั้งตีน
ไผมาเอาเลย
สบู่จืดลูกแฮนบ่
สามัคคีแซ่บอีหลีกินดิบอยู่บ่ใส่
ก้มเกี่ยวก้มเกี่ยวเมื่อยพอตายเหรอคน
อืม
เจ็บแอวก็เจ็บแอว บ่แม่นดอกเฮาย่านไก่
อ้าวร้อยผ้านะ
ไก่เฮากับพืชเฮากับมือตาได้
ถึงบ่ใส่เอาถั่วแบ่งเอาเจียวมาอีก อ่ะ
แสดงว่าแล้วว่าไก่บอกมันสิแข็ง
โอ้ถั่วเอามาให้บ่ใส่พี่
จะไปตายเหรอ
เด้ถวยจ้ะนี่
เจ้ามีอยู่
ไก่ใหญ่
เอาแบ่งมาอีกตัวดิบนะแบ่งมาทางส่วนตัว
ใหญ่กับน้อยมันไข่เดือยอันตี้สองข้อมือ
เออแบ่งมาให้สิไว้แบ่งมาให้ตัวดิบแบ่งมาเออ
เดือยสองข้อมือนี่ใส่เข้าไปบ่ได้
โอ้ยเนี่ย
ถ้ามีเรือ
พอบ่
ลงหม้อยลง
บวงมาทางมอไซค์พี่
คือบ่ไปแต่สองตัวเนี่ย
โซ่โซ่
เนี่ย
ปลานี่แหละ
หัวเดียวหางว่ะ
เฮาน่ะถ่ายกินตัวปิ้งดอกเฮาน่ะ
หางเนาะ
แจวแบ่งกันไม่แจวนะ
เอาหัวแล้วกูหางไปกินหางให้ทาง
เอาเนี่ย
ว่าแบ่งไปใช้ดิเนี่ย
เอาไปไหนสู่ลูกสู่เมียเลย
อืมแซ่บพี่น้องกินหลายคน ข้าวฮ้อนข้าวเย็นมีเบิด เสียดายปักติ๋วผักกระโดนเฮาจู่โจม
ใบเสือน่ะกินนะแม่
ใครก็เห็นเวียกไผเวียกมันบ่มีใครไปเก็บซ้ำ อุ้มเอาลูกนะอุ้มเอา
เพิ่นแก้ข้าวอยู่มื้อนี้
เพิ่นสิกินตำลังเพิ่นบ่ได้อยาก
แกเริ่มมาแล้วเริ่มเลยนะ
อุ้มเอาลูกนั่นอุ้มเอาลูกควัดบานะ
ตอนแรกเขาแก่ตอนเช้าบ่ได้มาแก่ดอก
อีขาจะได้ย่อขึ้นไม่ได้ประกาศย่ออะไรพอ
คออ่อนระวังคอลูกเด้อจับคอนะ
มื้ออื่นตอนแรก
อุ้มบ่เป็นชำนะเออเอออยู่อะ
เออเออแล้วแต่แต่เออเอออย่างนั้นแหละ
ได้แต่เออเอออุ้มบ่เป็น
ไปละอียังไง
เอาไปกินยัง
อีอ้อยป่ะน่ะ
ได้อย่างขอหัก
ลืมบ่จื้อ
ขอหักเป็นโถแท้
พอต้มเบิดบ่
ฟองเลยล่ะ
บ่ได้
น่านต้มน้อยยันแต่
ต้มเทบ่เดียวต้ม
เออเทบะเดียวถ้ากินปิ้งเอาผู้
บ่เห็นนี่คืนนี้ก็ว่าสิบ่เมื่อบ่ได้เพราะว่า
ดึกๆมากก็คือฮอดเมียบ่
เอาโต๊ะไปนั่งเลย
บ่จากเมื่อละกาว่า
ยืนหน้ารถยำนี่พี่ไฟเข้าป่า
รถไปได้เมื่อไหร่
เมื่อเราเขาเนี่ย เมื่อมันชุ่มว่าส่งรับหัวหรือว่า
เขาจะแจก
เฮ็ดตอกทิมอยู่ลุ่มบนละงาน
อีหยังร้อยผ้านี่นะมันสิเตะตีนจะตีนจะสิมาเตะเอาผ้านี่ลูก ตัวอย่างระวังเด้อ อ๋อแมงวันแมงวันแมงวันเบิ่งเบิ่งเบิ่งหันมา
ไปอิ่มอยู่แล้วเนาะจะเอาเบิดเด้อเนี่ยก้อยนี่ หลายอยู่นะ เอาเฮาก็หลายคน
เอามาแต่ไส
ว่าจ้างมาแต่ละฟอง
ขาโล
หกคน
กระจงไว้ให้อ้ายมึงสิ
ว่าจะไปส่งคนมีเวียก
สบายแล้วเนาะเกี่ยวข้าวบ่มีอาหารก็หมูกินมาเฟืองนี่
บ่ได้ว่ะ
โอ้ยตายมา
จ้างก็จ้างมา เอาก็มาเกี่ยวบ่ มันก็พอวาดมาเรื่องใดล่ะเอ้า
โตเขาแม่
ว่าเนี่ยก็ว่าโอ้ยน้อยแท้เจ๋
เอ้า มาอีเลย
ว่าตายทั้งร้านเมียมันเหลือกับมัน
ว่าเนี่ยบ่ ก็เกี่ยวกับคนยิงตาย
ไอ้หยอน้อยอันนี้ว่าพวก
รถเขาก็บ่เบิ้ลน้ำมันอย่างเงี้ยเนาะ
ไป
เขาก็บ่โทรมาเอารถตายว่า
บ่ขวเอาตัวนี้ก็ได้
คือบอกให้เราเอามากินหาเอาเอามากคือก็อีลอยนะ
สิถากินตำลังคนลาวนี่เธอโบอันนั้นดอก
รถนู้น
เธอบ่สะดวกปานใดเธอสิกินตำลัง ให้หมอเอาลูกซะ
แล้ว
โอ้ยเดี๋ยวจะแม่มึงโฉงมาหมดทำไมยังหมดเลยนี่นะบ่
<laughs> สิกินก็ได้ทั้งนั้น
ออกไปเลยนะ
อิ่มแล้วพอ
แม่มันจะบ้านน้องม่วงเขาได้ทีไปบ้านนี่ก็บ่หอดหาแดง แดง
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ยมันเด่นแห้งบ่ได้เราไม่แห้งบ่ได้
อันนี้อ่ะ
ตัวน้อย
เอาลูกกินข้าวก็ได้เพียงเลยเอาลูกก่อนให้ตาจอยเอามากินข้าวก่อน พอๆกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันเบิดทุกคนทุกคนนะพี่น้องเด้อสุขมันร่ำรวย
ย่างโตไปให้กินก็ได้
เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกคน ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ
เดี๋ยว